โฮเซ่ รามิเรซ เวอร์จิล ออร์ติส เตรียมคืนสังเวียนปลายเดือนเมษายนนี้ โดยล่าสุดนั้นมีการกำหนดวันในเช้าวันที่ ยี่สิบแปด เมษายนนี้ที่แคลิฟอร์เนียสหรัฐอเมริกา อดีตแชมป์โลกพิกัด หนึ่งร้อยสี่สิบ ปอนด์ โฮเซ่ รามิเรซ เขาจะกลับคืนสู่สังเวียนหลังจากเขาร้างเวทีไปนานกว่าหนึ่งปี โดยในรายการเดียวกันนั้นยังมี fight ของนักชกเจ้าของสถิติชนะน็อก ร้อยเปอร์เซ็นต์ อย่างเวอร์จิล ออร์ติส มาร่วมชกในรายการเดียวกันอีกด้วย โดยทางโฮเซ่ รามิเรซ เขาจะขึ้นชกเปิดตัวกับต้นสังกัดใหม่อย่างโกลเด้นบอยกับทางแรน บาเทเลมี อดีตแชมป์โลกรุ่นซูเปอร์เฟเธอร์เวทและไลท์เวท ที่ปัจจุบันนั้นเขามีอายุ สามสิบแปด ปีแล้ว ส่วนทางเวอร์จิล ออร์ติส เขาจะขึ้นชกกับทางโทมัส ดูรอม นักชกชาวปอร์โตริโก ที่เคยขึ้นชกชิงแชมป์โลกมาแล้วหลายครั้ง แต่ก็ไม่ประสบความสำเร็จเลยสักครั้ง สำหรับการชกในรายการนี้นั้น แฟนมวยชาวไทยสามารถรับชมได้ทางเดอะโซนทั้งเว็บไซต์และแอปพลิเคชันนั่นเอง